แล้วก็เป็นอีกนัดที่ความอินดี้ของโค้ช ทำให้เกมนี้ของเชลซี พัง พังแชมเปี้ยนลีกปีนี้ลุ้นได้อย่างเดียวก็คือรอบเพย์ออฟแล้ว มาเลก้าคิดเยอะไปหรือเปล่า คิดเยอะไปหรือเปล่าวะ จัดตัวแบบจัดแผนวันนี้คือแผน แผนอะไรอ่ะ เหมือนเดิมเลยอ่ะเหมือนนัดที่เจอมัดนัดที่เจอบอลมัดนัดที่เจอลีดเป๊ะ ตะบี้ตะบันเล่นจังวะ โอ้โหแผนหลังบิวอัพเป็นหลังสามก็มัน ไม่ได้อ่ะ แล้วชาโลบาติดโอ้โหติดใบเหลืองก็คือเอาออกเลย แล้วก็ส่งโฟฟาน่าลงมาสุดท้ายก็ต้องเปลี่ยนตัวออกอีกเพราะว่าเจ็บ แล้วก็ลูกนี้กรรมการก็ โอ้โหไม่เช็คอะไรหน่อยเหรอคือมันไม่ได้ตั้งใจก็จริงแต่มัน มันเข้าที่ตาเลยนะ โอ้โห โอ้เชลซีไม่ฟื้นว่ะแย่มากตอนนี้คือแบบฟอร์มทีมกำลังใจสปิริตตอนนี้คือแบบ พังเพราะโค้ชอินดี้ล้วนๆเลยตอนนี้ แล้วคือเกมรับเชลซีนี่พอเอาโทซินลงมา ก็ไม่ได้ช่วยอะไรอ่ะ แล้วตัวลุกตัวเปลี่ยนเกมเยอะแยะเอสเตวาลเนี่ยทำไมไม่เอาลง เอากุโต้ลงมายืนกลางทำไมวะ เปลี่ยนระบบไปดีแผนหลังสี่ก็ได้ยืนกลับเป็น back to basic ก็ได้ ทีมต้องการประตูแต่เอากลางเอากองหลังมายืนกลางโหจะบ้าวะ วันนี้กองกลางเชลซีมีแบ็คขวาสองตัวยืน ลีเจมเข้าใจได้ลีเจมเล่นกลางโอเคอยู่แต่ว่ากุโต้อะ เอามายืนกลางเพื่อ ซานโตสก็มี โอ้โห ต้องตื่นมาดูอะไรอย่างนี้เหรอวะ ไม่ไหวอะตอนนี้คือเชลซีคือแย่มาก แล้วนัดต่อไปในลีกเจอเอเวอร์ตัน แล้วเอเวอร์ตันฟอร์มกำลังดีแล้วเชลซีฟอร์มแบบดิ่งลงเหวเลยตอนเนี้ย โอ้โหคือแบบ นี่จริงๆแทบจะปิดไฟนอนตั้งแต่ ตั้งแต่โดนตีเสมอละคือมีไม่มีทรง ไม่มีทรงเลยวันนี้เล่นคือเล่นไม่มีทรงเลยอะลูกเกือบได้สองศูนย์ก็โอ้โหลีเจมยิงจ่อๆแบบ ห่างจากหัวกะโหลกไม่ไม่เยอะเลยอะนิดเดียวห่างจากประตูนิดเดียวเอง ยิงออกไปเฉยเลยโอ้โหแย่อยู่นี้คือแย่มาก แล้วก็ ไม่ต้องไปหวังลุ้นเข้ารอบอัตโนมัติแล้ว <sighs> จบ